ตะลุยโจทย์แคลคูลัสกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ข้อ 7 สมการเส้นสัมผัสโค้ง y เท่ากับ 6 ส่วน x บวก 1 ที่จุด 13 เด็กๆต้องรู้จักก่อนว่าวิธีการหาสมการเส้นสัมผัสโค้งเนี่ยจะมีวิธีการหาทั้งหมดนะคะ เริ่มจากขั้นที่ 1 ต้องหาความชันก่อนค่ะ ขั้นที่ 2 ต้องรู้จุดผ่านค่ะ และขั้นที่ 3 ต้องรู้จักสมการเส้นสัมผัสโค้งค่ะ ดังนั้นก่อนอื่นเรารู้หรือยังเอ่ยว่าความชันเป็นเท่าไหร่ ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ จากความรู้ที่เราได้เรียนผ่านไปวิธีการหาความชันของเส้นสัมผัสโค้งจะหาได้จากการดิฟนั่นเองค่ะครูส้มจัดรูปของฟังก์ชัน y นะคะ หรือฟังก์ชันเส้นโค้งอีกหนึ่งครั้ง มันคือ 6 คูณกับ x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลังลบ 1 นั่นเอง ดังนั้นจึงทำให้อนุพันธ์ของ y มีหน้าตาเป็น 6 คูณกับลบ 1 คูณกับ x บวก 1 ทั้งหมดกำลังลบ 2 แล้วก็คูณกับดิฟไส้ในได้ 1 นะคะ จัดรูปจะได้ y พามเท่ากับลบ 6 ส่วนด้วย x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลัง 2 นั่นเองค่ะ และโจทย์ได้กำหนดจุดผ่านมาให้คือจุด 13 ค่ะ ดังนั้นแสดงว่าความชันณจุดที่ x เป็น 1 จะได้ว่าลบ 6 ส่วน 1 บวก 1 ทั้งหมดกำลัง 2 นั่นก็คือความชันเท่ากับลบ 6 ส่วน 4 นั่นเองค่ะ ตัดทอนจะได้ว่าความชันของเส้นสัมผัสโค้งนี้เท่ากับลบ 3 ส่วน 2 โดยมีจุดผ่านคือจุด 13 ดังนั้นวิธีการสร้างสมการเส้นสัมผัสโค้งนะคะ ต้องรู้สูตรในการสร้างค่ะ ซึ่งสูตรก็คือ y ลบ y 1 เท่ากับ m วงเล็บ x ลบ x 1 ซึ่งมีที่มามาจากความรู้ของ slope หรือความชันจะหาได้จากเดลต้า y ส่วนเดลต้า x เดลต้า y ก็คือผลต่างของ y ส่วนเดลต้า x ก็คือผลต่างของ x เมื่อเรานำไปคูณเราจึงได้ m ของ x ลบ x 1 เท่ากับ y ลบ y 1 นั่นเองค่ะ เป็นที่มาของสูตรนะคะ ดังนั้นเด็กๆจึงนำความชันและจุดผ่านไปแทนค่าได้เลยค่ะ ได้เป็น y ลบ y 1ก็คือ 3 m ก็คือลบ3ส่วน2คูณกับ x ลบ x 1ก็คือ 1 นั่นเองค่ะ จัดรูปเพื่อหาว่าข้อใดเป็นคำตอบนะคะ y ลบ3เท่ากับลบ3ส่วน2 x ลบคูณลบเป็นบวก3ส่วน2เห็นส่วนเป็น2แบบนี้นะคะ ต้องกำจัดไม่ให้มีส่วนเป็น2จึงนำ2คูณตลอดค่ะ ได้หน้าตาเป็น 2y ลบ6เท่ากับลบ 3x บวก 3 จัดรูปย้ายข้างนิดนึงนะคะ เพื่อให้เป็นไปตามโจทย์ก็จะได้เป็นลบ 3x ลบ 2y บวก 9 เท่ากับ 0 จัดรูปอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพราะว่ามองแล้วไม่เห็นว่ามีข้อใดเหมือนเลยใช่ไหมคะ จัดรูปย้ายข้างนะคะ ก็จะได้เป็น 3x บวก 2y เท่ากับ 9 ดังนั้นช้อยที่ตรงกับสมการเส้นตรงนี้ก็คือช้อยข้อ 3 นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย